โอ้ยดูนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงห้องพี่ชายแล้วครับหรือพี่เป้พนักสิกหรือพี่เป้พี่ชายสุดที่รักของตาอ๊อฟเลยนะครับผมนี่แล้วดูทางเข้าห้องแล้วนะครับผมต้องผ่านทางรถไฟมานะครับผมนู่นโอ้โหจากนู่นมานี่นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปหาพี่ชายกันเลยครับผม พี่ชายไม่รู้ด้วย นี่พี่ชายไม่รู้ด้วยนะครับว่าตาอ๊อฟมาหาครับนี่ดูทางแค่นี้เองนะครับ โอ้ยดูดิตาอ๊อฟขี่มาแบบเก่งๆเลยครับเนี่ยโอ้ดูใครอยู่ดู ดูนะดูนะ ห้องไหนวะห้องไหนวะห้องไหนวะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้โห จ๊ะเอ๋พี่ชายโอ้โห
ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย
โอ้โหดูนี่ถึงแล้วครับพี่ชายสุดที่รักนี่คือห้องพักของพี่ชายเขานี่ตรงนี้รถก็เขาจอดคลุมผ้าไว้นี่ครับพี่ชายลุกหน่อยเป็นไงโอ้ยเนี่ย เลยจะบอกว่าของแท้ครับเป็นไงบุกถึงที่
ไอ้เหี้ยมาไง ไอ้เหี้ยมาไง
บุกถึงที่ ชนมือหน่อยพี่ชายโอ้โห ของแท้
ไอ้เหี้ยมา
โอ้ครับผมนี่ถึงพี่ชายแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ย
ง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงล้อชายคลองมาเนี่ยนะ
ง เรียก ก็รอทางรถไฟมาดูน่ะโอ้ นี่ทางเข้าใช่ไหมพี่
โอ้โห
โอเคแล้วจะบอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
ทาง